บรรยากาศช่วงทิ้งเที่ยงครับพี่น้องครับทั้งปลวกแดงมายังพรครับ ไหลมาแล้วไหลมาแล้วไหลมาทั้ง ไหลมาตั้งแต่พุดสัตหีบครับ <laughs> ไหลมาครับไหลมาแล้วไหลมาแล้วเมื่อกี้ก็ โอ้ยนั่งกินข้าวร่มเย็นว่อยๆเลยครับ มาแล้วครับมาแล้วอ้าว นึกว่ามันนึกว่าเป็นฝนครับพี่น้อง แต่ว่าหาก มาแล้วครับดำมาแล้ว อึมครึมมาแล้วครับ ทางขวามือเฮาก็โอ้ บ่เหลือครับ บายนี่ ชุ่มฉ่ำกันฮะ ระยองปลวกแดงสะพานซีนี่ก็บ่รอดครับ โอ้ข้างนอกนี่เย็นเด้อพี่น้องเด้อลมเย็นดีขนาดครับ ก่อนฝนจะตก ฟ้ายังรู้จักร้อง พูดแล้วโอ้ย เป็นลมครับพี่น้องโอ้ หนาวจ้ะ อึบเจิมบึม โอ้ แน่นจุกพี่น้องโอ้อิ่มแห้งครับอิ่มน้ำหลาย <laughs> สวยงามขนาดครับผม วิวมุมสูงครับ แนวลงไปโอ้ งามขนาดครับ เมฆดำๆกำลังมา มีฟ้าเหลื่อมพร้อมกับยานี่พี่น้องโอ้ประหยัดไหม บึ้ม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  สิริภาแม่บ้านแวะซื้อได้กินอยู่ครับตำบักกล้วยพี่น้อง อ่ามาแล้วครับลงเม็ดมาแล้วลงเม็ดมาแล้ว
ว่าแล้วว่ะ <coughs> อีกบ่ดู
อีโบโดนครับผม
ใครอยู่กินข้าวแล้ว
<laughs> แค่ได้กินข้าวแล้วพี่น้อง
เอาอีเอาไว้เท่านี้
โอ้ย กินน้ำแล้วแน่น มึงบรรยากาศ ทั้ง หมอยังพรสะพานซีปลวกแดงครับ วันนี้วันจันทร์ครับผม มาพร้อมกับความสดชื่นนะฮะชุ่มฉ่ำกันครับพี่น้อง โอ้ แต่เศร้าแล้วครับแต่ก่อนที่เที่ยงหมดแล้ว ทางระยองตกไปแล้วครับผมกำลังสิไปทะเลพี่น้องมื้อนี้ เออ ไปบ่ฮอดทะเลจ่อยครับฝนตกแห้ง มันเป็นทะเลระยอง กลับคืนมาคือเก่าครับ <laughs> เอาไว้วันหน้านะจ๊ะ มีโอกาสก็ไปไหมครับมัน อยู่เสาร์อาทิตย์อยู่แล้วครับผม วันนี้ก็ซ้ำว่า พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศพาพี่น้อง ออกมา เบิ่งโลกภายนอกครับ มาเบิ่งบรรยากาศนำตลอดหนทางทั้งระยอง ทั้งปลวกแดงเบิ่งบรรยากาศฝนตกฟ้าครึมๆเมฆดำๆอำลำเนาะพี่น้องเนาะอำลำอำลำ
ร้านไป เอ้ยยังสิจอดอยู่นี่ อยู่นี่ฝนติตกบ่
เออใช่
นี่ปกติเราสิจอดอยู่นี่
โอ้ยเราบ่อยู่เลยล่ะ
ฝนติตก
บ่ขาย
แล้วก็สิลื้อร้าน
มาร้านวินเทจครับ มาสิซื้อตำกล้วยพี่น้องจบเกมครับผมบ่ได้กินกะร้านไม่อยู่นะ <laughs> อ้าวเนี่ยเอาต่อเฮาจวดต่อครับผม ไปกันต่อครับ ขอบคุณผู้ที่เข้ามาติดตามนะครับเด้อ แล้วก็ เบิ่งคลิปให้ครับ ขอบคุณหลายๆพี่น้อง พ่อแม่พี่น้อง พ่อแม่พี่น้องก็คือ เขาเบิ่งคลิปให้ก็ถือว่าเป็นกรุณาคุณนะครับ ขอบคุณหลายๆครับผม มีคนเบิ่งสิบยี่สิบ ผมก็ดีใจแหละพี่น้องครับ อย่างน้อยก็ มีคนเบิ่งให้อยู่ครับ ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามาติดตามแล้วก็ผู้ที่เขาผู้ที่กำลังเบิ่งก็ฝากกดติดตามนี่เด้อครับพี่น้องครับผม ช่องบักหล่าลูกกกครับผม เก่านี่ละพี่น้องเอ้ยเอาคลิปบรรยากาศ ของพี่น้องชาวโรงงานเฮาครับวันหยุดวันบ่หยุดมาให้กันได้ เบิ่งครับผม การดำเนินชีวิต การอยู่การกินครับ มีแค่นี้ละพี่น้อง การไปการมา การสัญจรใน ทางระยองเฮาเลยครับมาให้พี่น้องได้เบิ่งครับ ผู้ทุกคนเพิ่นเมื่อบ้านเด้ครับออกจากนี้ กลับเมื่อบ้านครับ ก็ พอได้ คิดภาพหวนคืนตาวหลังเนาะพี่น้องเนาะบางคนก็ได้ คือเฮ็ดงานอยู่นี่ครับผม กลับมาอยู่บ้านแบบถาวรโอ้ ได้เบิ่งคลิปแล้วก็โอ้ยังคือเก่าอยู่เนาะ ถนนหนทางก็ยังแบบเดิมอยู่ ครับ ตกแล้วพี่น้องตกแล้ว โอ้ยบางอย่างนี่ก็ตัดไปซื่อๆครับ กล้องก็ได้ เอาภาพบรรยากาศผู้ใดที่กลับบ้านแล้วก็ คิดฮอด มองเห็นงานมองเก่าเนาะพี่น้อง เป็นยังคือเก่าอยู่ครับผมอาจจะมีเปลี่ยนแปลงแน่ มีหอมีเหอขึ้นครับผมหอพัก ห้องเช่า แต่ก่อนมีแต่ป่าทุกมื้อนี้โอ้ยเจริญไปแล้วครับไปหนาเรื่อยครับ ทางนี้ ทางเปียกแล้ว ทำไมจะพรเฮา แค่นี้แต่ ตกยามนี่แม่นตกยามมื้อเช้านะโอ้โหบ่ต้องห่วงครับรถติดเอเล่เลยอาญะเลยครับไปเฮ็ดงาน ไผก็เอารถใหญ่ไปครับ โอ้มีโอกาสเจอภาพให้พี่น้องได้เบิ่งอยู่ครับ มื้อแน่มื้ออื่นนี่ละ <laughs> เออ พอดีเขากะ เขาก็ดึกครับไปส่งเมีย เอาภาพบรรยากาศช่วงเช้าๆครับผมแบบกำลังคึกคักเลยพี่น้องแบบ อู้ อีหลีอะญะเลยล่ะ แห่งฝนตก ฝนตกฝนฝนตกวะ <laughs> สิว่าพี่น้อง แห่งฝนตกนี่แห่งคักครับ ช่วงยามเช้าๆนี่โอ้ย นี่คือว่าไผกัด มีรถมีลาครับเอารถขึ้นไป สะดวกสบายดีครับ อืม โอ้ ฝนตกแห้งเติบเลยพี่น้องเท่านี้ครับผม จืดไว้แล้วครับผม ฟ้าเหลื่อมพี่น้อง กับสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้แล้วพี่น้องเด้อโอ้ฟ้าเหลื่อมครับผมแต่ญาติพี่น้องเออ ครับ สวัสดีครับ